สวัสดีค่ะ วันนี้สวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตแปลงผักของเรานะคะ เมื่อวานนี้ผักกาดขาวเรา ตัดหมดไปแล้วนะคะ อันนี้เราเหลือไว้แค่สามต้นไว้ให้กับ เจ้าของสวนทานนะคะ เราจะทำการนึ่งปลานะคะ แล้วเราจะพามาชมบรรยากาศ เช้าๆแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นแปลงกระหล่ำดอกนะคะ ที่เราทำการ พรวนดินแล้วก็กำจัดวัชพืชไปแล้วนะคะ อันนี้แปลง สอง สองแปลงนี้ยัง ยังไม่ได้กำจัดวัชพืชนะ ค่อยๆทำไปค่ะ ส่วนตัวนี้เราเพิ่ง ปลูก ปลูกใหม่นะคะ เราทำการ เปิด ผ้าคลุมแปลงออกแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิด วันนี้ก็จะเปิดอีกแปลงหนึ่งสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ เราก็จะพามาดู คนสวนกำลังรดน้ำต้นกล้า ต้นกล้าผักนะคะ นี่ค่ะ เช้าๆแบบนี้ ตอนนี้เหลือต้นกล้า กระหล่ำดอกนะคะ ตัวนี้น่าจะปลูกได้ อีกประมาณแปลงกว่าๆนะคะ นี่พอเราถอนไปปลูกแล้วบางส่วน ส่วนตัวนี้ก็เป็นกระหล่ำดอกเช่นกัน ปลูกได้แล้วค่ะ อันนี้กำลังพอดีเลยนะคะ นี่ กำลังสวยงามเลยค่ะ ส่วนตัวนี้อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็น อันนี้แปลงนี้เป็น อะไรนะ อันนี้เป็นแปลงกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งนี่จะ เร็วเนาะ ต้นจะเล็ก อันนี้ขึ้นหนาอยู่ มีรอยเท้าหมามา มาด้วยนะ สัตว์โลกผู้น่ารัก แต่ดูเหมือนเท้าจะใหญ่มาก โอ้ เหยียบทีหนึ่งต้นกล้าตาย อันนี้หวาน หวานเมื่อวานใช่ไหม เป็นอะไรนะ สลัด อ๋อ ผักกาดหอมนะคะ ผักกาดหอมก็ประมาณสี่ สี่สิบห้าวันเนาะ เร็ว ผักกาดหอมกับ กวางตุ้งอันไหนเร็วกว่ากัน กวางตุ้งจะไวกว่านะ อาทิตย์หน้านี้น่าจะปลูกได้นะ กวางตุ้งนี่ ใช่ไหม เร็วมาก พรุ่งนี้เหรอ
นี่แหละ
อาทิตย์ อาทิตย์หน้าดิ
นี่แหละจะถึงนี่แหละ
อ๋อ วันอาทิตย์นี้จะทำการเร่งปลูกกระหล่ำดอกไปก่อนนะคะ เพราะอาทิตย์หน้าน่าจะเร่งปลูก
หน้ากวางตุ้งน่าจะเปลี่ยน
กวางตุ้งน่าจะได้ปลูกนะคะ อืม อันนี้เราก็ลดหญ้าไว้ ให้ควายเนาะ เหลืออะไรที่ยังไม่ได้หว่าน
ขึ้นช่าย
แผนต่อไปเหรอ
ป่าขึ้นช่ายต้องทำโรง
อ๋อ เพราะว่ามันแดดมันร้อนเนาะถ้า
ต้องจัดบ้าเลยกลางวัน
ถ้า เพาะขึ้นช่ายนี่เราต้องทำโรง แล้วก็ทำที่คุมแปลงให้เขานะคะ ต้องสูงอ่ะ สูงเนาะพ่อเนาะ นี่ค่ะ เราพามาดูต้นกล้าในสวนเรา แปลงนี้จะปลูกได้ประมาณเท่าไหร่
สี่แปลง
สี่แปลง แปลงละ
ว่าน่าจะได้ หนึ่ง น่าจะหกแปลงอ่ะอันนี้น่าจะหกแปลง หกแปลงก็
ถึงนี่เนาะ
ที่นี่ <coughs> ตัวนี้
ที่เรียกว่าจะเอาลงนาไม่ลงแล้ว
ลงนี่แหละ <coughs> เพราะว่า มัน ต้องเตรียมดินด้วย
กระหล่ำดอกนี่หมดหรือยัง ถ้าซองนี้จะเพาะอีกไหม
ไม่ไม่ไม่เฉพาะผักกาด
อ๋อ เปลี่ยนแล้วเนาะ
จะเล่นกวางตุ้ง กวางตุ้งกับผักกาดหอม
เล่นกวางตุ้งกับผักกาดหอม แต่น้องๆถามว่าพี่ไม่ปลูก ผักชีกับ ต้นหอมด้วยเหรอ
ไม่ผักชีต้นหอม ไม่เอา
ถ้าปลูกก็ต้องเป็นแค่แปลงเล็กๆเนาะ พอกินเหลือขายอะไรเงี้ย
ทำเยอะไปก็ไม่ไหวหรอก
อืม ตะวันกำลัง จะขึ้นแล้วนะคะ นี่ เราก็เมื่อกี้นี้เราถอนผักบุ้งไปแล้วนะคะ ได้ยี่สิบมัดเราไปเก็บไว้ในโรงเรือนก่อน เราก็เลือกที่จะมาลดน้ำในแปลงผัก แล้วก็เปิดผ้าคลุมแปลงนะคะ เนี่ยเช้าๆแบบนี้งานเราก็เยอะเหมือนกัน แต่นี้อันนี้แปลงผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะทำการ หว่านอีกสองโลเมื่อวานนี้เราซื้อเมล็ดมาไว้แล้ว อันนี้ก็กำลัง สวยงามเลยค่ะ เราเพาะอาทิตย์ละสองโลนะคะ อันนี้ก็สองสี่แปดโล เดี๋ยวอาทิตย์นี้อีกสองโลก็เป็นสิบโลนะคะ แปลงผักบุ้งของเรากำลังสวยเลย ทางนู้นก็เป็นพวกผักกาดขาวนะคะ หน้าเล้าไก่ เราก็จะปลูกสลับกันแบบนี้ โอเคค่ะ เช้าๆแบบนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ